อามื่อกี้มาสืบต่อนาดงเนาะเป็นเมื่อสุดท้ายดับนาหามือตามที่คนรถไ้บานีฮัสซีิพามาเบ่งน,นาโตทีดำกินเนาะเอามื่อี้มาพร้อมกับสายฝนเมื่อวานวานี่แดดแดดนี่ฝนตกฝนล,ลื่นชุ่มเย็นชุ่มเย็นและมาดำนาดงนี่แหละ น้ำก็นไล่หลยตอนนี้เขาก็มาดำนา,าเก็บหอยหนาหนาเราเก็บหอยดำแล้วตอนนี้ก็สี่ละเก็บหอยนี่ ตอนนี้ก็ดำแล้วแหละเนาะตอนนี้แม่น,น่าดงดำเมื่อกี้นี่มีสานี้แล้ววนะ่ายังไงนี่หายใหญ่ตอนนี้ก็มีหายหนึ่งหายใหญ่เนาะน่าดองก็มีหายหนึ่งนาบานก็นมีหายหนึ่งนาหวยก็มีหายหนึ่งอ่ตอนนี้กำลังชิดไปถ่ายเนาะหายลบน้าบลอลายน่าดงนี่น่าเจ็ดหายสามเทสนนะี่แหละ ด้านทั้งในคอกง,งัวนะ่ะมีอยู่2ไหลแล้วก็อีกนี้เนาะยังไห้ตะกาอันนี้ะตะกาตัวนี้นี่กํลาลังสิปถ่านี่แหละเอ่อดับแล้วใหล้ลมนะยังให้ทังถ้าก็แล้วเนาะนําก,กตกดีหอย,ลยหลายเนาะหอ,อยอิกระก,กันหลายคือกันแต่ว่านําบุกนําหาก็เริ่มบกนี่เนาะฝนตก นเอาไปนี่ก่อนสิมาไช้หน้ากันซะก่อน